สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในเสาร์ของมื้อวันที่ 7 เดือนมีนาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ป่าช้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวค่ะ พี่น้องมื้อนี้ปู่แล้วมีแนวทางมาฝากนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมาแนวทางของปู่เราให้70นะคะ เด็กน้อยมาบอกมาห้องบอก70ผิดไปแต้มหนึ่งค่ะ พี่น้องคะแล้วก็แนวทางของคู่แข่งเพิ่นให้มา0ตัวเดียวกับเขา0ของเราอยู่ได้พี่น้องมื้อนี้นะคะ ปู่ป่าช้านำแนวทางมาฝากนะคะแต่ว่ามื้อนี้นะคะกสิมีแนวทางของปู่ป่าช้ากับของคู่แข่งตัวนั้นนะคะมื้อนี้คนขับรถของงดเอาไว้สก่อนว่าซั่นพี่น้องคะเอาแนวทางโซนนี้นะคะ ของปู่ป่าช้าค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ร้อยแล้ว
ค่ะปู่กราบนมัสการนะคะ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนคน รอฟังเบิ่งแล้วรวยกับรอติดตาม ของปู่ป่าช้าเด้อทุกคู่ทุกคนนะ
ค่ะ
ปู่ป่าช้าก็แสดงความเสียใจอยู่ดอกมันบ่เข้าจังไดเนาะปู่ป่าช้าก็บอกว่า70อย่างเดียวมันออก60สิว่าจังไดเนาะ
ค่ะปู่
มื้อวันพุธละมามื้อนี้วันศุกร์เนาะวันศุกร์ที่7มีนาคม แก้ตัวใหม่นะ ฉะนั้นก็ขอญาติขอโยมทุกคู่ทุกคน ขอให้โชคดีทุกคนได้ฟังดีๆทั้งต่างประเทศถ้าบ่อัดก็บ่ได้ เนื่องจากว่าหลวงปู่ก็ จะเป็นประเทศนิวซีแลนด์จะเป็นประเทศเยอรมัน หรือว่าจะเป็นประเทศ ออสเตรเลียก็ดีญาติโยมที่ติดตามฟังรายการอยู่ก็ดีทุกจังหวัดทุก ตลอดพี่น้องชาวลาวต่างลาวติดตาม จ้องเบิ่งแล้วรวยมือใดถ้าหลวงปู่บ่อัดบ่ว่าแต่คนไทย ฮอดคนภาคใต้ผู้เจ็ดนครศรีธรรมราชเขาเจ้าเงียบๆนะเขาเจ้าซุ่มและเงียบอยู่นะโยม
ค่ะ
เขาเจ้าซุ่มเงียบฟังเพราะว่าเสียงดังฟังชัดของโยมเบิ่งแล้วรวยนะ จังซี่ละคนนับถือและศรัทธาเฮามันก็ดีเพราะว่าที่เขาบ่เขาเขาเจ้าก็บ่ได้สำคัญเขาเจ้าว่าเขาก็ดีบ่เขาก็แล้วไป ผู้นักเล่นเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้ลาวพัฒนาได้เลขไงก็จะค่อยว่ากันเลขไงหลวงปู่ก็ได้แล้วล่ะหลวงปู่กลับมาจากอีสานแล้วแต่ว่ากลับมาจากอีสานมุ่งพุ่นเด้บ่ได้ไปอุทัยธานีห้วยขาแข้งเด้มุ่งไปพูนมาอยู่ มาทรงพระองค์หนึ่งอยู่แม่สอดพี่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากพี่เด้
ค่ะ
นะ อำเภอแม่สอดบัดนี้เขาหา หวยลาวพัฒนาวันที่7มีนามื้อนี้เด้อหลวงปู่ ก็พลาดไปเนาะงวดก่อนให้70วันพุธมันออก60จักสิว่าจะไดเนาะ
ค่ะ
บัดนี้หลวงปู่ให้ตัวเดียวทนๆเลยเด้อ
ค่ะ
ให้01เลย01อย่างเดียวเด้อ01คันอยากใส่ก็เอา3ใส่เด้อ
อัน ค่ะ
คันมากก็01คันอยากใส่3ตัวก็เอา3ใส่บอกว่า01เป็นหลักแล้วก็คันอยากได้3ตัวก็เอา3ใส่นะ
ค่ะ
ฉะนั้น แล้วสำหรับอาที่ถามหาคู่แข่งเนาะคู่แข่งแล้วให้90เด้อ
อ๋อค่ะปู่
คู่แข่งแล้วให้90โทรหากันเมื่อเช้านี้เพราะว่าเดี๋ยวโยม ออกอากาศโยมเบิ่งแล้วรวยเพิ่นสิถามหาคู่แข่งเนี่ยแล้วเรียกว่า หลวงตาให้เพิ่นไปโลดของผม90ของหลวงตาได้หยังของหลวงตาก็เลยว่าได้01 คันอยากได้3ตัวก็เอา3ใส่พะนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่กันละเป็นแนวทางเด้อญาติโยมญาติสุนันหลายเลขลาวซุมื้อนี่มันก็ คือว่าแหละเนาะเพิ่นก็หาเงินเฮาก็หาเงินเนาะ
ค่ะ
เจ้ามือก็หาเงินบ่มีเท่านี้เด้โยมไอ้คนฟังรายการของโยม เบิ่งแล้วรวย เจ้ามือหวยเขาเจ้าจ้องขนาดเลย จ้องฟังหลวงปู่ป่าช้าสิว่ากับเบิ่งแล้วรวยตัวใดจ้องเตรียมจะอั้นนะแต่ว่าอั้นบ่ได้ดอกเลขลาวเขาบ่ให้อั้น
ค่ะ ค่ะ
เลขลาวส่วนมากบ่อั้นดอกนะ
ค่ะ
ฉะนั้นก็ ขอให้ญาติโยมรับฟังแล้วพิจารณาเบิ่ง ส่วนว่าผู้ใดอยากโทรหาหลวงปู่ก็อยากโทรมาถามมาคุยก็081 383 6798เด้อคือเก่าละนะ081 383 6798เบอร์เก่าเบอร์เดิมละเด้อเบอร์วันทุกข้อโทรมาหาโลดนะฉะนั้น ก็บ่มีหยังหลายก็หลวงปู่ได้แค่นี้ล่ะนะ
ปู่คะ ของคนขับรถด้วยค่ะปู่คะ
คนขับรถมันบอกว่างวดนี้มันของงดสักวัน
โอ้
จนกว่าสิได้ก็ ผู้ใดอยากโทรมาโทรหาหลวงปู่โลด หาหลวงปู่ก็โทรมาบอกบ่อยากออกอากาศออกอากาศมันบ่ใครออกแล้วว่านะ
ค่ะ อืม
ให้โทรมาหาหลวงปู่โอ้ยโทรมาหาหลวงปู่เด้หลวงปู่สิรับไหวบ่เลยว่าจังซี่รับบ่ไหวก็บอกโยมดิ
ค่ะ
พากันออกเงินคนละ500คนละพันซื้อโทรศัพท์ผมที่บอกถือทุกงวด ถ้าบ่บอกถือทุกงวดผมไม่ปาดขั้วผมรวดปะนะ
<laughs>
โอ้ยมันจะเบาแล้วบักคำคุณเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวจังหน่อยเพราะว่ามันย่างไปทางปุ่นอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
มันเรียกว่าบอกเด้อมันของงดนะคนขับรถของงดไอ้ลาวพัฒนาสกอนเพราะว่ามันได้เลขใหญ่ได้2ตัวแล้วเลยตัวเดียวมันจะให้จังๆเลย
อืมค่ะค่ะ
นะจังๆแล้วก็ ซื้อโทรศัพท์ต้นตัวโทรหาเบิ่งแล้วรวยบอกกับเบิ่งแล้วรวยโดยตรงเลยพนะเพิ่นว่าน่ะ
ค่ะ <laughs> เอ้า
เอาอยู่นี่ก็หลวงปู่บ่เคยเอาเงินเอาทองตัวนี้ล่ะมีเท่าไหร่อะให้ตัวผ่านตัวผ่านหลวงปู่ให้ตัวหมดทุกบาททุกสตางค์เด้อหลวงปู่บ่เอาเงินตัวแต่พอหลวงปู่ผูกแขนคนก็ได้เช้าละ300 400อยู่กับคนป่วยเป่าหัวก็ได้อยู่นี่ปัญหามันก็บ่แม่นอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เชื่ออยู่ดอกแต่ว่าอยากได้โทรศัพท์ส่วนตัวเนี่ยเอาคือบ่เชื่อรอดซั่นดอกแกเลยว่าซื้อบ่เป็นเว้ย
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เอาตามนั้นเด้อโยมเอาย้ำอีกทีหนึ่งลาวพัฒนามื้อนี้วันที่7มีนาคม
จ้า
หลวงปู่ภาษาไก่01ถ้าจะได้3ตัวก็เอา3ใส่เด้อ
ค่ะ
นะ01ถ้าจะได้3ตัวก็3ใส่แล้วก็ส่วนว่าคู่แข่งให้90เท่านั้น
ค่ะ
คนขับรถของงด
ค่ะ
จึงเรียนมาเพื่อทราบให้ญาติโยมรับทราบเด้อ
ค่ะ
แล้วก่อนท้ายนี้ก็ได้6 นาทีกว่าแล้วขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนเฮ็ดหยังบ่พอได้ก็ขอให้ได้ซื้อเลขบ่พอถือก็ขอให้ถือขอเจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการนะคะ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่ป่าช้าแล้วก็แนวทางของคู่แข่งนะคะ พี่น้องคะเอาเสาร์นี้นะคะ แนวทางของปู่ป่าช้าค่ะ01นะคะ พี่น้อง01ปู่ว่าถ้าอยากได้3ตัวนี้ให้เอา3มาใส่นะคะ พี่น้องสิใส่ทั้งหน้าหรือว่าใส่ทั้งหลังก็ใส่นะคะ พี่น้องคะสำหรับ01นะคะ พี่น้องคะแล้วก็ของคู่แข่งเพิ่นให้มาคู่เดียวคือ90นะคะ พี่น้องก็มีประมาณนี้ส่วนของคนขับรถมื้อนี้เราของดเอาไว้ซะก่อนนะคะ พี่น้องคะเรา ของดเอาไว้ซะก่อนสำหรับมื้อนี้นะคะ พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ ฝนก็ตกพอดีค่ะพี่น้อง บัดนี้นะคะ แนวทางของปู่ งวดที่ผ่านมานะคะ ปู่เราได้มา70เด็กน้อยมาฮ้องบอกนะคะผิดไปแต้มเดียวนะคะ พี่น้องคะผิดไปแต้มเดียวค่ะ ส่วนของคู่แข่งเนี่ยเพิ่นให้มา0มาตัวเดียว0ตัวเดียวนะคะ ของคู่แข่งงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ของเราก็มาอยู่ที่พี่น้อง0นะแต่ว่าเราได้แค่ตัวเดียวนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาของคู่แข่งนะคะ พี่น้องคะ เอา แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ ฝนกระตกพอดีเช้านี้นะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางเช้านี้แนวทางจากปู่ป่าช้าและก็แนวทางของคู่แข่งค่ะอย่างไรก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่อง นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทาง จากปู่ป่าช้านะคะ พี่น้องคะทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้กับมีเพียงส่ำนี้นะคะสำหรับแนวทางตำลาวของปู่ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ